สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมาพูดต่อนะครับจากคลิป ครั้งที่แล้วนะครับนะฮะคลิปครั้งที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับที่ได้พูดถึงเครื่อง Vacuum Cooler ไปนะครับนะเนี่ยสำหรับใครที่นะครับอยากรวยอยากเฮงนะครับนะมาพบกับผมได้นะกับไทยคาเมลได้นะครับนะ ต้องการ partner ที่ สามารถแก้ปัญหานะครับในเรื่องของ ระบบทำความเย็นนะครับ Cold Chain นะฮะห่วงโซ่ทำความเย็นทั้งระบบนะครับมาเจอกับเราได้นะครับนะมาปรึกษากับเราได้นะครับนะ เราจะเนรมิตให้ ทุกๆท่านเนี่ยนะรวยและเฮงยิ่งขึ้นไปนะครับนะด้วย การออกแบบดีไซน์นะที่เหมาะสมกับธุรกิจนะครับห้องเย็น รถห้องเย็นนะครับ แล้วก็ตัว เรียกว่า vacuum cooler เนี่ยหรือตัว สินค้าที่จำเป็นจะต้องใช้ใน ธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับมาปรึกษาเราได้เลยนะครับนะฮะ เพราะว่า จากประสบการณ์ของเราเนี่ยนะครับ เรา มีความ เจตนารมณ์นะฮะมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะสนับสนุนและส่งเสริมนะครับนะถ้าพี่ๆนักธุรกิจผู้ประกอบการนะครับ ท่านใดนะฮะมองหานะครับ มองหา partner ดีๆอย่างพวกเรานะ เอาไปช่วยนะครับ นะจากเดิมที่ผ่านมานะฮะ การทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องเย็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันสะดุดเหลือเกินนะฮะ ใช้งานไป เสียไปนะฮะธุรกิจก็สะดุดนะครับณวันนี้นะฮะ มาเจอกับเราแล้วเนี่ยพี่ๆทุกท่านมาเจอกับเราแล้วเนี่ยนะเจอกับผมเจอกับไทยคาเมลแล้วเนี่ยนะฮะ แน่นอน ชีวิตธุรกิจของ พี่ๆทุกท่านเนี่ยจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะจะรวยและเฮงยิ่งขึ้นนะครับเพราะเรานะฮะ คือ กัลยาณมิตรนะฮะกัลยาณมิตร ของทุกท่านนะ ของทุกท่านนะครับเรามีอุดมการณ์นะเรามีอุดมการณ์มีวิสัยทัศน์นะครับนะฮะ ที่อยากจะ ช่วยกันนะครับ ส่งเสริมยกระดับนะฮะ ผู้ประกอบการไทยนะครับ นักธุรกิจไทยที่ ทำโรงงานนะฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับ อาหารนะครับ ให้มันมีศักยภาพที่สูงขึ้นนะฮะ ให้สามารถที่ จะ พุ่งไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะโดยเราเป็นทีมที่คอย supply ในส่วนของการผลิตเครื่องจักรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำความเย็นนะฮะ รถห้องเย็นนะฮะ หรือ ห้องเย็นโกดังห้องเย็นต่างๆเนี่ยนะให้มันสามารถที่จะพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา นะฮะ ไม่มีการเกิดการ breakdown เสียหาย นะครับเพราะว่าเรา ก็เหมือนทุกท่านแหละครับนะ มีความคิดเหมือนกันนะว่า เราซื้อห้องเย็นมาเราก็ต้องได้ใช้ห้องเย็นไม่ใช่ซื้อมาซ่อมใช่ไหมฮะไม่ใช่ติดตั้งห้องเย็นซื้อรถห้องเย็นมาต้องมานั่งซ่อมนะแทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดนี่ไปขับเคลื่อนธุรกิจ ใช่ไหมฮะกลับกลายว่าที่ผ่านมาคือ โอ้โหเสียเวลา 50% ไปกับการซ่อมระบบห้องเย็นระบบรถห้องเย็นใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้มันคืออุปสรรคมันคือความการถ่วงความเจริญของธุรกิจท่านทุกท่านเลยใช่ไหมฮะผมพูดถูกไหม เนี่ยถ้าฟังผมพูดแบบนี้เนี่ย นะอย่าช้าอยู่ใหญ่นะติดต่อผมเข้ามาบริษัทไทยคาเมลเข้ามานะครับ เราจะมาร่วมกันนะเรามาเป็น partner กัลยาณมิตรกันนะขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนธุรกิจนะครับขับเคลื่อน เศรษฐกิจนะครับในรูปแบบของเรานะฮะ นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าต่อจากครั้งที่แล้วเล่าเรื่อง vacuum cooler ไปเครื่อง ลด อุณหภูมิสินค้าพืชผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างรวดเร็วโดยใช้ระบบสุญญากาศ นะไปดูคลิปที่แล้วนะครับอยากรู้ว่ามันดีอย่างไรนะคุ้มค่ามากประหยัดไฟนะเห็นไหม ครั้งที่แล้วผมนำเสนอสินค้า vacuum cooler นะตัวประหยัดไฟนะครับตัวทำความเย็นดึงความเย็นดึง อุณหภูมินะของสินค้าลงมาในจุด ที่เป็นจุดการเก็บรักษาเนี่ยภายใน ร่นระยะเวลาจาก3ชั่วโมงมาเหลือแค่20นาที30นาที10นาที นะฮะนี่ก็ประหยัดเวลาโอ้โหเห็นไหมฮะประหยัดเวลานี่สำคัญที่สุดเลย นะ ทุกวันนี้ เมื่อก่อนเนี่ยปลาใหญ่กินปลาเล็กแต่ทุกวันนี้นะฮะ ปลาเร็วกินปลา ใหญ่นะฮะ ต้องเร็วนะฮะนะเรื่องเวลาเราร่นให้แล้วพี่เร็วแล้วคุณเร็วแล้ว นะฮะ แล้วก็ค่าไฟค่าพลังงานเป็นยังไงฮะ ประหยัดขึ้นประหยัดตั้ง 94% นะเทคโนโลยีนี้ทำให้พี่ประหยัดเงินไปอีกตั้ง 94% ค่าไฟนะประหยัดค่าไฟจากระบบอื่นๆนะ แล้วก็มัน make sure ด้วยมันการันตีว่า พืชผักผลไม้หรือสินค้าของพี่เนี่ยนะของทุกท่านเนี่ยนะครับ มันจะยังคง ความสด คงกลิ่นคงรสชาติคงสีสัน คงทุกอย่างไว้เหมือนเดิม เห็นไหมฮะแล้วพี่จะไปเสี่ยงกับระบบเดิมทำไม ใช่ไหมครับ จะไปเสี่ยงกับระบบเดิมทำไม ทุกวันนี้โหโลกเรามันสร้างความเสี่ยงให้เราสารพัดมากมายเหลือเกิน จากภัยธรรมชาติเนี่ยมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องด้านวิศวกรรมตรงนี้เนี่ยเรื่องของระบบทำความเย็นตรงนี้อย่าไปเสี่ยงนะ อย่าไปเสี่ยง เพราะฉะนั้นถามว่าทำยังไงถึงไม่เสี่ยงมาหาเราเลยครับนะมาหาเราเลยนะ พวกเราคือ เขาเรียกว่า คนที่ ไม่อยากจะมองเห็นภาพ ของลูกค้าของ partner นะผมไม่ได้มองพี่หรือทุกท่านมาเป็นลูกค้านะ ผมมองพี่คือ คู่ชีวิต นะ พี่รวยผมรวย พี่รวยมากผมก็รวยมาก มันต้องไปด้วยกัน ถูกไหม อ้าว ติดต่อเข้ามาเลยนะ ทำครบวงจรในระบบห่วงโซ่ความเย็น cold chain นะห้องเย็นรถห้องเย็นนะบ้านเย็นนะ แล้วก็ ห้อง freeze ตู้แช่เนี่ยตู้แช่สินค้านะตู้แช่สินค้านะในซูเปอร์มาร์เก็ตเราก็ทำนะ นะฮะ นะตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยนะฮะ นะมีครบหมดนะหรือ เครื่องจักรอื่นๆนะมาปรึกษากันก่อนเดี๋ยวเราจะช่วยดูให้ นะครับนะมันจะทำให้พี่ประหยัด งบไปได้ด้วย และก็ได้ของดีไปด้วยนะ ทีมงานของไทยคาเมลของเราเนี่ยนะฮะ เป็นรุ่น ช่างรุ่นเก่าแก่นะ ที่กำเนิดเกิดมาสมัยเขาเรียกว่า Gen Baby Boom นะ Gen Baby Boom เนี่ย ความโดดเด่นของ gen นี้นะฮะ ของคนรุ่นนี้นะรุ่น Baby Boom ในรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยนะ เขามักจะใช้ของดี เหล็กหนาๆของทนทนถึกถึก นี่คือข้อดีของไทยคาเมลนะ ผู้บริหารระดับเจ้าของไทยคาเมลเองเนี่ยนะ หรือว่ารุ่นที่สองรุ่นลูกหรือแม้แต่ผมเองเนี่ยนะ ทั้ง3คนเนี่ยนะฮะนะ มีมุมมองมีทัศนคติแบบเดียวกันเลย นะฮะมีทัศนคติแบบเดียวกันเลย นะมีวิสัยทัศน์แบบเดียวกันนะมีอุดมการณ์ที่แบบเดียวกันนะ มีความเจ็บปวดที่เห็นลูกค้านะ แต่ละรายเพราะว่าทำไมเพราะว่าเราคือคนที่ต้องไปแก้งานให้จากซัพพลายเออร์เจ้าอื่นนะ ที่มาทำไว้นะแล้วมันก็เสียหายไม่สมบูรณ์นะติดตั้งระบบติดตั้งห้องเย็นแล้วไม่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวก็ทิ้งงานไป แล้วก็จะเป็น ทีมของไทยคาเมลทุกครั้งนะ ที่เข้าไปแก้ไขให้ นะฮะ ที่เข้าไปเขาเรียกว่า รักษาแผลใจให้ นะครับเพราะเราก็เนี่ยคือเราไม่อยากให้เสียเงินซ้ำซ้อน อยากให้เสียครั้งเดียวแล้วมันจบไปเสียซ้ำซ้อนโอ้โห เงินลงทุนนะฮะเบิ้ลทวีคูณ แต่อันนี้ก็ไม่คุ้มแหละนะ แค่สตาร์ทเริ่มโครงการก็ไม่คุ้มแล้วเพราะนั้นติดต่อเรามานะครับวันนี้จะมาพูดถึงรถห้องเย็นของ ไทยคาเมลนะ ฮะรถห้องเย็นของไทยคาเมลเนี่ยนะฮะ เราประกอบให้กับ แบรนด์ดังๆอยู่แล้วนะฮะนะ ฮะ หรือบริษัทที่เขาจำเป็นต้องใช้รถห้องเย็นในการขนส่งสินค้าเจ้าใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยแหละแต่เราเอ่ยชื่อไม่ได้นะ เราก็เป็นผู้ผลิตให้นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะ กระบะเดี๋ยวนี้มี EV เข้ามาแล้วมีรถกระบะไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็ประกอบให้นะเราทำ ห้องเย็นนะให้นะมีทั้งรถที่ต้องควบคุมอุณหภูมินะ รถที่ เป็นห้องธรรมดาห้องแห้งนะก็ไม่ต้องติดเครื่องอุณหภูมิ ก็มีนะครับมีรถแบบไฟฟ้ารถใช้เครื่องยนต์เบนซินดีเซลนะมือหนึ่งมือสองตามงบประมาณของท่านเลยของพี่เลยนะ เอามาเลยมาคุยกันนะครับนะ เราเข้าใจครับนะบางทีการเริ่มทำธุรกิจ เราไม่อยากจะไปลงทุนอะไรที่มัน เกินตัวนะมือหนึ่งมือสองมือสองก็ได้มือสองเดี๋ยวนี้เยอะแยะรถตามท้องตลาด อยู่ตามเต็นท์ตามต่างๆ เอามาให้เราประกอบ ให้เราทำให้พี่ให้เราช่วยผลักดันเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของพี่ นะฮะนะ รถบรรทุกสี่ล้อกลางเราก็ทำนะรถดัมนะรถดัมนะรถบรรทุกแบบดัมนะฮะแบบยกเทเนี่ยเราก็ทำนะฮะ นะครับ รถ ใหญ่6ล้อ10ล้อนะเราก็ทำนะ ควบคุมอุณหภูมิหรือจะเป็นรถแห้งรถอะไรต่างๆที่ไม่ต้องใช้เครื่องควบคุมอุณหภูมิเราก็ทำนะใช้ผนังไอโซวอลอย่างดีแข็งแรงทนทานได้มาตรฐาน นะครับ ใช้เหล็กต่างๆ หนาทนถึก ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปห่วงว่าจะต้องรอซ่อม นะฮะ ไม่ต้องรอซ่อม มีระบบอัจฉริยะ smart monitoring ต่างๆให้เลือกนะเป็น option เลยจะเอาแบบธรรมดาก็ได้ไม่ต้องมีอะไรก็ได้มีแค่ตู้ห้องเย็นอย่างเดียวระบบห้องเย็นอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเพิ่ม option เข้าไปนะเป็นระบบ สามารถ tracking นะ สามารถตรวจเช็ครถว่าอยู่แห่งหนตำบลใดณเวลานี้อุณหภูมิในรถเป็นอย่างไรในห้องแช่สินค้าเป็นอย่างไร นะ เครื่อง ทำความเย็นตอนนี้เป็นอย่างไรนะมีการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเข้ามาช่วยให้เรา สามารถที่จะ ดูแลสินค้าของเราไปจนตลอดทุกเส้นทาง จนถึงมือผู้บริโภคอย่างปลอดภัย ถ้าเราดูตรงนี้ได้ ความเสี่ยงจากการเสียหายจาก เรื่องการขนส่ง มันก็จะหมดไป ธุรกิจพี่ก็จะพุ่งฉลุยนะ ยิ่งกว่าจรวดนาซา ถูกไหมฮะผมพูดถูกไหมถ้าผมพูดถูกนะผมพูดแล้วโดนใจพี่นะ โทรมาเลยครับนะ ติดต่อเข้ามาเลยนะมาหาผมหรือมาหาไทยคาเมลโดยตรงก็ได้นะครับ เราเนี่ยสรรสร้างนะ อยากจะขับเคลื่อนนะ เรามองแล้วเนี่ยนะฮะเรามองแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะ สามารถที่จะ ไปได้อีกไกลเลยในเรื่องของ สินค้าทางการเกษตรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แต่เพียงแต่บางทีเนี่ยมันไปไม่ถึงเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาใช้ระบบห้องเย็น ระบบรถห้องเย็นอะไรก็ตามแต่ก็จริงเนี่ยแต่มันสะดุดเพราะอะไรเดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวมันเสียซื้อมาเสียมากกว่าซื้อมาใช้งานผมพูดถูกไหมฮะ อ้าว อันนี้เรื่องจริงถูกไหม นะผมก็เจ็บปวดนะที่ผ่านมาเนี่ยตลอดชีวิตการทำงาน20กว่าปีที่ผ่านมา ลูกค้าซื้อของไปแล้วเนี่ยนะ ยังไม่ทันได้ใช้งานเลยเสียซะแล้ว นะ โอ้โห นะถ้าพี่มองหากัลยาณมิตรอย่างผมอย่างไทยคาเมลอยู่ รีบโทรเข้ามาครับ นะก่อนที่ มันจะเขาเรียกอะไร มันจะเสียเยอะไปกว่าเดิมนะเจอตอนนี้คุยกันตอนนี้มันก็กลับลำได้ทัน ใช่ไหมฮะแก้ไขได้ทัน มันยังเสียแค่นี้เงินทุนมันยังไปเท่านี้นะแต่ถ้ารอเวลา มันก็เนิ่นนานออกไปเงินทุนเราก็เสียออกไป คนอื่นเขาไปไกลๆกันหมดแล้วนะ เราก็ตามเขาไม่ทันนะอย่าลืมนะผมพูดเสมอว่า ยุคนี้นะฮะพศนี้นะณวันนี้ชั่วโมงนี้นะ ปลาเร็วกินปลาช้าปลาเร็วกินปลาใหญ่ นะครับ โทรมาเลยนะโทรมาเลยนะครับนะ เรายินดีให้บริการนะครับ นะ เรายินดีให้บริการ นะครับ วันนี้ มาฉายภาพนะครับให้เห็นกันก่อนนะครับ นะวันนี้ นะครับเรื่องรถห้องเย็นนะสำคัญอย่างยิ่งนะ ฮะ มันไประหว่างทางเนี่ยไม่รู้รถ มันจะไปเกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่หรือไม่ นะครับแต่ถ้าเรามีห้องเย็นที่มัน สามารถที่จะ monitoring นะฮะสามารถที่จะดูได้ว่า ความเย็นนะครับในห้องแช่สินค้าในรถในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย มันเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่า เข้าไปจัดการมันได้ทัน สินค้าก็ยังปลอดภัยนะสินค้าคือชีวิตของพวกเรานักลงทุนถูกไหมฮะ ใช่ไหมฮะ สินค้าเสียหายนี่ก็ชีวิตก็จบนะ เราอยากให้สินค้าของพี่ๆทุกท่านเนี่ยเดินทางไปสู่ปลายทาง นะไปสู่ปลายทางอย่างปลอดภัย เพื่อให้พี่รวยและรวยและรวยยิ่งขึ้น นะติดต่อเข้ามาเลยครับบริษัทไทยคาเมลนะครับ นะฮะ และก็ผมนะครับคมสันนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย นะจะมาปรึกษาแบบไหน เรายินดีครับนะเรายินดี นะฮะเรายินดี เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะ ก็ พอแค่นี้ก่อน นะครับพอแค่นี้ก่อน นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันต่อไปเดี๋ยวมา แนะนำช่องทางความรวย ความเฮงให้กับพี่ไป กันอีกนะ เฮงแล้วก็เฮงให้มันเฮงไปเฮงให้มันใหญ่ๆนะเวลาพี่ผู้ประกอบการเฮงประชาชน เป็นไงฮะคนปลูกผักคนประมง คนเกษตรกร ก็เฮงไปด้วย นะยุคนี้อายุปูนนี้แล้วนะผมอายุปูนนี้แล้วเนี่ยนะพี่นะ เริ่มตั้งแต่วัยต่อแตะนะแล้วก็ตั้งตัวแล้วก็ตรงเตงแล้วก็ต้องตายเนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะเข้าวัยตรงเตงแล้ว ตอนนี้มันมองมากกว่าเรื่องเงินแล้ว มันคือเรื่องที่จะทำยังไงที่จะ สร้างสรรค์นะ สร้างสรรค์ ช่วยเหลือนะ ซึ่งกันและกัน เพื่อเป้าหมายอะไร เพื่อเป้าหมายที่ทำให้ สังคม นะประเทศชาติมันเจริญรุ่งเรือง เนี่ยมันตายตาหลับ หัวใจมันพองโตเนี่ย ใช่ไหมฮะ มีแต่คำชมคำสรรเสริญเนี่ย นะ มันสบายมันโล่ง แล้วก็เห็นสิ่งที่เราทำแล้วมันมีเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน ปากท้องพี่น้องของ ประชาชน ของเกษตรกรของชาวประมงหรือ ทุกคนก็ตามแต่เนี่ย มันรู้สึกว่า ชีวิตนี้เกิดมามันคุ้มเลย ถูกไหมฮะนะผมพูดถูกไหม นะครับถ้า นะ คิดว่าเรานะฮะสามารถที่จะ เป็นกัลยาณมิตรกันได้เนี่ยก็ติดต่อเข้ามานะอ้าวสำหรับไม่ใช่แค่พี่ๆผู้ประกอบการนักธุรกิจนะ พี่ๆที่เป็นช่างนะ ทุกคนที่เป็นช่าง นะช่างแอร์ช่างเครื่องทำความเย็นเนี่ยนะ อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ระบบห้องเย็น ระบบรถห้องเย็นเนี่ยนะ หรือสินค้าของไทยคาเมลเนี่ยนะ ติดต่อเข้ามาได้นะแต่ต้องมีเงื่อนไขนะ คุณต้องยอมรับในวิถี ความคิด mindset แบบไทยคาเมล แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อ ต่อพันธมิตรลูกค้า ต่อเพื่อน หรือต่อพี่ต่อผู้มีพระคุณ อย่างลูกค้านะต้องทำ อย่างถูกต้อง ต้องทำอย่าง จริงใจ แล้วก็มาเรียนรู้กับเรานะเราจะสอนวิธีการเทคนิคต่างๆให้ นะครับเอาไปทำมาหากินกัน นะครับไม่ห่วงนะ ไม่ห่วงนะ แต่ต้องทำให้มันดี ไม่ดีเนี่ยผมยึดคืนหมด นะฮะไม่ให้ทำ นะฮะพี่ๆช่างทั้งหลายเนี่ยที่อยากมี อาชีพนะครับมีความยั่งยืนมั่นคงในอาชีพนะ ก็มาติดต่อเราได้ นะ สำหรับคนที่อยากมาจริงๆนะคนที่แบบ ฟังผมพูดแล้วมันไม่ใช่ตัวพี่ก็ไม่ต้องมานะมันเสียเวลากันนะครับแล้วมันจะทำให้ สุดท้ายมันก็ไปทำแล้วก็เสียชื่อเสียลูกค้าเสียความ อุดมการณ์ของเราไม่เอาเอาคนที่มีอุดมการณ์แบบเราเนี่ยมาผมยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณมากครับนะสำหรับวันนี้นะฮะไทยคาเมลนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆทุกท่าน นะครับ อย่าลืมนะครับพบกับไทยคาเมลพบกับเรานะฮะ พี่มีแต่รวยรวยเฮงเฮงและก็รวยนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะไปก่อนครับสวัสดีครับ